นี้นะ คือเพื่อนอ่ะให้งบผมมาแต่งเครื่องให้นะ คือ อี พี ที่แล้วให้แต่งสภาพรถ อี พี นี้เราเอาไปแต่งเครื่องให้เพื่อนนะผมก็คือ
ดู อันนี้รถเป็นรถลูกห้าสิบเจ็ดมิลนะครับทุกคนคือต้องบอกว่าเพื่อนผมคนนี้แบบว่าทางบ้านยังไม่ค่อยให้แต่งรถเท่าไหร่ครับทุกคนก็คือมันต้อง ทำรถให้หมกที่สุดอะ
โอเคนะผมก็ต้องกลับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็คือวันนี้นะ คือเพื่อนอ่ะให้งบผมมาแต่งเครื่องให้นะ คือ อี พี ที่แล้วให้แต่งสภาพรถ อี พี นี้เราเอาไปแต่งเครื่องให้เพื่อนนะผมก็คืองบงบหมื่นหนึ่งมาเรามาลองดูกันว่าเนี่ยงบหมื่นหนึ่งทำเครื่องให้เพื่อนมันจะวิ่งได้แค่ไหนแต่มันวิ่งแรงไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้อง run-in ก่อนนั้นเพื่อนก็คือถือถือว่าดูเป็นแนวทางแล้วกันโอเคเดี๋ยวลองลองไปดูกันโอเค let's go
โอเคนะครับตอนนี้ เราลองอุ้ยเรามา test ดู อันนี้รถเป็นรถลูกห้าสิบเจ็ดมิลนะครับทุกคนเป็น อ่าเพื่อนให้ผมงบก็คือเนี่ย อ่าเรียกว่าไงเดี๋ยวจะพูดยากเว้ยก็เอาเป็นว่าขอตั้งรายการนี้ว่าคือรายการแต่งตามใจผมแล้วกันนะคือเพื่อนกำงบมานี่แทบจะทั้งคันเลยที่ผมออกแบบให้มันเนี่ยปั๊มปั๊มล้ออะไรเนี่ยเออรวมเครื่องด้วย แล้วพี่ลีเขาบอกให้รังช่างลีบอกให้รังอินก่อนเดี๋ยวลอง เฮ้ย เสียงแม่งโคตรได้อะ โหเดินเบาเกิน คือต้องบอกว่าเพื่อนผมคนนี้แบบว่าทางบ้านยังไม่ค่อยให้แต่งรถเท่าไหร่ครับทุกคนก็คือมันต้อง ทำรถให้หมกที่สุดอะ ถ้าไม่หมกคือพ่อแม่มันรู้อะครับ คือมันต้องมันต้องหมกก่อนนะเพื่อนคือจะพูดยังไงดีอะ คือถ้าคือผมเข้าใจนะเข้าใจเพื่อนๆหลายๆคนนะที่แบบพ่อแม่ไม่ให้แต่งเราก็เอาแอบมาแต่งอะคือทุกอย่างมันก็ต้องหมกทุกหมดท่อก็ห้ามดังเครื่องก็แบบ ต้องห้ามดังอะไรเงี้ยเออคือผมเข้าใจ feel นี้ทุกคนคือผมก็เลยแบบจัดให้เพื่อนนะคือพูดถึงอะเอาไปใช้ต่อพ่อแม่มาขี่อะแทบจะไม่รู้เลยนะว่ารถลูกไปทำอะไรมามั่ง แต่แรงกว่าเดิมไหมแรงกว่าเดิมแน่นอนทุกคนผมบอกเลย เมื่อกี้ผมเปลี่ยนเกียร์เหมือนหน้าแม่งจะลอยอะ นี่เดี๋ยวนี้ ก็โอเคนะพูดถึงก็ เอาได้อยู่สเต็ปนี้ งบ ไม่เกินหมื่น เสียงแม่งโคตรเร้าเลย โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองหมุนๆดูว่าแบบเออในเครื่องมันมีอะไรแตกต่างไปบ้างโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในบ้านผม
โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูว่างบอันนี้ได้อะไรมั่งนะผมก็มีเรือนฟรีบีนะครับผมแล้วก็ เสื้อเสื้อได้กลับมานะได้เสื้อเก่ามาแล้วก็ฝานี่ก็ทำเป็นวาล์วใหญ่เรียบร้อยนะผมคัดเคิร์ดเลยทำมาใหม่เรียบร้อย ก็เรือนฟรีบีรวม remap ด้วยนะครับผมราคานี้แบบคุ้มจริงๆนะทุกคนก็จากที่ขี่มาก็ตึงเลยถือว่าเร่งเร่งโอเคมากถ้าเพื่อนขี่เป็นก็แรงครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ เฟี้ยว งบ จัดให้ตามงบอะตั้งแต่ของแต่งนะเพื่อนเออคลิปนั้นลืมให้ดูของแต่งนี่ทุกคน ปั๊มหลังสวิช ปั๊มหลังสวิตช์แท้นะครับผมโอเค ปั๊มหน้าก็เป็นเมาส์สวิตช์แท้ ทรงรถมันกำลังจะสวยเลยแต่เดี๋ยวรอให้มันจัดทรงมีงบมากกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะทำให้รถมันรอนี้เยอะโอเคก็จะประมาณนี้ครับผมใครที่ฝากผมแต่งก็ทักมาได้เดี๋ยวจัดให้